I give in to the lesser fight. My
ขอต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเป็นทางการ ขอให้ปีนี้ท่านผู้ชมและลูกค้าทุกๆท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพดี มีแต่เรื่องดีๆ และที่สำคัญมีรถใช้ดีๆ สักหนึ่งคันค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตรถ มิตซูบิชิ ว่าเรามีรถรุ่นอะไรกันบ้าง แต่ขอบอกว่ารถสวยสวยสวยทุกคันนะคะ มิตซูบิชิ เอเบิล มอเตอร์ เรานะคะ เป็นโชว์รูมขนาดใหญ่ที่สามารถมีรถให้ลูกค้าเลือกชมได้ทุกรุ่น ต้องบอกว่าทุกรุ่นทุกออปชั่นมาที่นี่ที่เดียวจบค่ะ และรถเข้าใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ได้แก่รถ Outlander ค่ะ เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของเราค่ะ ถ้าใครอยากสนใจที่อยากทดลองขับ เรามี สาม สาขาที่ให้ลูกค้าสามารถทดลองขับได้ด้วยกันได้แก่ สาขานวนคร ปทุมธานีถนนซ่อมสร้าง และปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ ถ้าใครอยากจับจองแนะนำให้มาดูรถ สวยๆ คุณภาพดี การันตีด้วยยอดขาย และแคมเปญที่พิเศษที่ให้คุณเหนือกว่าใคร ได้ที่ Able Motor สาขานวนคร โชว์รูมอยู่ฝั่งตรงข้าม โลตัสนวนคร ก่อนจะไปรับชมไฮไลท์นะคะ ขอฝากสักนิดนึงค่ะ คิดจะซื้อรถให้คิดถึง Mitsubishi Able Motor สาขานวนคร เรามีที่ปรึกษาการขายพร้อมให้คำปรึกษา และแนะนำสินค้าต่างๆให้ลูกค้าได้อย่างครบถ้วน ยังไงคิดจะซื้อรถคิดถึง Mitsubishi Able Motor สาขานวนคร สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Goes.